ว่าจ๋า ไอ้กูรู้คนนี้สัญญากับนางอัวเด้อ ว่าไอ้กูรู้น่ะจะหักนางอัวผู้เดียวจนฮอดมือตายของไอ้ผู้เดียวอัว
อัวกับสัญญา อัวสิฮักอายกูลูกคนเดียวตลอดไปคือกัน
ดีแล้วอัว
เฮ้ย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 ครูรู้ มึงกับนางอัวกับคบกันมาโดนแล้วดิป่านไหนมึงสิไปโตไปแต่งนางอัวล่ะครูรู้
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยบักจ้อยมึงมาหู้อย่างมาวะว่าแม่จันท่าเพราะไม่ยอมยกนางอวยกับบักคูลูย้อนแม่จันท่าคัดของมองใจที่แม่บักคูลูมันขี้ทีขี้ทีขี้ทีคักขี้ทีแน่แพงห้องผสมเกี้ยงหน่วยเดียว
ฮะ บากส้มเกี้ยงหน่วยเดียว
และที่สำคัญ นางอัวก็มีคู่หมั่นอยู่แล้วคือท่านขุนล่างทางที่ดีมึงควรเลิกยุ่งกับนางอัวซะบักคูลูกระสันมึงข้อขาดเด้
เศร้าเศร้าเว้าหยังกับผ้ากันเกรงใจคู่ลูกกับนางอัวแน่
คุณ
บ่เป็นหยังดอกอัว
คุณลูกคุณลูก
เอ้าไม่หยังแล้วบัดนี้
คุณล่างถ้าคุณล่างกำลังมา
คุณล้างมา
คุณล่างคุณล่าง
อัว ต้องเฝ้าหนีหนีอัวหนี หยุด มึงสิไปใส่บักขูลู ไปไปจับตัวบักขูลูไว้ อัว เจ้าสิหนีไปใส่บ่ได้ เจ้าต้องแต่งงานกับไอ้แต่เพียงผู้เดียวเท่านั้น พอแม่ของเจ้า เอามรดกของอ้ายไปเบิดแล้ว ตอนนี้ เจ้าต้องกลับบ้านไป แต่งโตงามๆเตรียมโตตะเขาพักขวัญกับอ้ายเด้ออ้ว
บ่จริง บ่ไป บ่บ่เสือ
บ่เสือก็ต้องเสือ แม่ของเจ้ายกเจ้าให้อ้ายอีหลี ตัดสินใจซะว่าบ่เอาก็ต้องเอาเข้าใจบ่
ท่านคุณเจ้าค่ะ หัวของไก่หัวของไปกับท่านคุณบ่ได้ หัวภายในใจของหัวน่ะมีแต่ไอ้คุณลูกคนเดียวเท่านั้นเจ้าค่ะ
บักขูรู้มันมีดีบังไดอ้ว มันมีดีบังไดบักขูรู้ฮะ ป้าที่โท บ่เอาก็ต้องเอามือนี่เจ้าต้องได้เป็นเมียของไอ้แต่เพียงผู้เดียวเท่านั้นอ้ว จำใส่ใจของเจ้าไว้ เฮ้ย คือปล่อย อย่าเป่าไว้ เมื่อซื้อๆกันจับแต่มันเนี่ยก็เขาเออ ถึงเจ้าบ่หักกะสร้างถึงหัวบ่หักกะสร้างจำไว้ขุนลางนี่ไม่สนใจคนที่เขาหอปอนไข่ต้องจำเอาไว้มันต้องเป็นไอกูรู้อย่าหมายได้เจ้าไปขออัวต้องเป็นเมียอายกูรู้อย่าหมายจังไดตามสร้างขอพ่อหัวนั่งคือขุนล่างทอนั้นทอนั้นไอ้ทอนั้นทอนั้นตามเออไอเจือ ขันมากของยาวนี้จะแห่มาสู่ขอกันดาเป็นเมียอายเป็นเมียอาย บักกูลูมันมีดีมองได้มันจะได้หัวใจเจ้าไปหนอลาแก้วแหวนเงินทองไอ้มีเป็นกองให้วันนาไอ้หักผู้รู้กะยาแต่ว่าจำเอาไว้หัวต้องเป็นเมียอายผู้รู้ยาไหมจังใดตามสามความหอกว่านั่งขุนล่างพอนั้น พอนั้นพอนั้นพอนั้นสามเรือไอ้ที่เอาคันมากของยาวนี้จะแห่มาสู่ขอกันดาเป็นเมียอาย ไปนอนซ้อน ต้าอย่าลืมดนตรีนะ อัวจ๋า เป็นยังแม่จันท่าคือกีดกันความหักของเฮาอัว ภาษาบักสมเกียงหน่วยเดียว มันให้ได้ความหักของเฮาต้องเพ่มางประเดี๋ยวได้บอกอัว อัว มือนี้คือจะเป็นมือสุดท้ายที่เฮาสองคนได้อยู่น้ำกันแล้วแม่นบ่อัว
ไอ้โคลู ไอ้เป็นหยังคือบอกจังสัน มันต้องมีวิธี ที่ได้เฮาได้อยู่น้ำกันตลอดไปได้อาย
วิธีใดละอัว มันคือตันคักแท้ ฝนเศร้าตกแล้ว ไอ้กูลูกกลับบ้านก่อนเด้อ เดี๋ยวแม่จันท่ามาเห็นน่ะ อัวจะเดือดร้อนเด้ออัว
เดี๋ยวไอ้โคลู อยู่น้ำบัวจังหน่อยก่อนได้บ่อาย
ฟ้ามืดเมฆฝนบ่โดนก็สา ฟ้าสดใสสว่าง จะคืนมา อยากให้หาเขาตอนนี้ เป็นคือจังกับฟ้า อยากให้หากอายกับน้องลา คือฟ้าหลังฝน เจ้าสิเขาผ้าขวัญปอนใครเป็นของผู้อื่น หาเขาที่เคยหวานชื่นคงจบแล้วหน้ามนนี้ อยากหยุดเวลาเอาไว้ เพียงแค่เฮาสองคน ฟ้าสิลูดินลมบ่โซนี บ่ยอมให้หน้ามนไปเป็นของใคร สิพาเจ้าหนีก่อนเข้าพิธีก่อนเขาสิป้อนไข่สัญญาจะพาหนีไกล ไปที่มีแค่เฮาสอง เบิดชีวิตอายสิ่งที่ต้องการนั้นคือน้องสิบ่ยอมให้เจ้าแต่งดอง เป็นของ ผู้อื่น อัว หนีไปน้ำไอซะเนาะอัว ไปบอกที่มีเจ้าสองคน หนีไปให้ไกลที่สุด ไปน้ำไอเนาะอัว
น้องสิหนีไป ไปอยู่กับอายขอเพียงมีสองเฮาสิบ่ยอมไปเป็นของเขา สิบ่ยอมให้เขาป้อนไข่ มาชีวิตน้องนี้ ยกมือให้อายคนที่สิเข้ามาควันป้อนไข่
อัว
คืออายคนเดียว
อัว อธิบายเมื่อเก็บของนะอัว อัวเก็บเสียผ้าแล้วไปทาอายุตนจวงไงนะอัว พ่อสองคนจะได้มีความสุข พ่อสองคนจะได้อยู่น้ำกันแล้วอัว
ว่าจะมาไปเก็บสิ่งเก็บของ เราจะไปถาอายุแต่ตนจวงได้เด้อ
ดีนะอัว สัญญากับไอ้แล้วนะอัว
สัญญาจ้ะ ฝากมาได้เด้อ
อีวะ ป้าติโท อีสาสัวอัปปี
แม่
อีลูกหมากะลีทำอับอายขายขี้หน้า มึงมันมาเดือนเก้าให้เขากินจนเหม็นเน่า
แม่
กูนี่บ่อยากเบามีลูกจังมึง
แม่ฟังหัวก่อน
อีลูกสัว เลี้ยงเสียเข้าสุก สมองมึงเฮ็ดด้วยหยัง ท่านคุณล่างสิหอบกระท้องมาแต่งงานกับมึงแล้ว มึงต้องแต่งงานกับท่านขุนล่างคนเดียวเท่านั้น
หัวไม่ได้หาคุณละ
หักบ่หักมึงก็ต้องแต่ง สำหรับว่าครูรู้นั่นเหรอ ตายแล้วเกิดใหม่ มึงจะค่อยแต่งงานกับมัน มึงอย่าเนรคุณถ้าเกิดมึงมาฟังพวกกูแล้วก็ไป มึงไป